สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุผู้สุคนเข้ามาเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในด้วยจ้ะเด้อกด subscribe กดกระดิ่งจ้ะ อ่า เฮากับหัวจะเลิกมา <laughs> มาแม่นเลิกเนาะเลยพี่น้อง เราเพิ่งจะกลับมาจากคลินิกแล้วจ้ะเนาะไปส่งน้องไว้คลินิกเจ็ดมื้อพี่น้อง น้องอยู่คลินิกเจ็ดวันเนาะ จากนี้ไปถึงเจ็ดวันเราก็จะไปเยี่ยมทุกวันเนาะพี่น้อง อ่ามีคุณพ่อผู้ใจดีเนาะคุณพ่อ เอ๊ะจำชื่อท่านไม่ได้แล้ว ชื่ออะไรเนาะเนาะ อ่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยโพสต์นะพี่น้อง ท่านท่านบอกว่าให้เอาน้องไปได้เลย ไม่ใช่ตัวเมื่อคืนนี้นะคะ ตัวเมื่อคืนน้องเสียไปแล้ว แต่ทีนี้เป็นตัวใหม่ ตัวใหม่น้องเป็นหัดจ้ะ อ่า คุณหมอบอกน้องเป็นหัด ไปตรวจ ตอนแรก ตอนแรกแล้วก็ อ่า เสียค่าตรวจ เอ่อตอนเอ่อตอนแรกอะเราไม่รู้ ว่ามันจะเป็นเป็นหัดเนาะเห็นน้องตัวร้อนแล้วก็ซึมน้องตัวร้อนมากๆเลยพี่น้อง น้องตัวร้อนแล้วก็ เราเห็นแล้วเราปล่อยผ่านไม่ได้พี่น้องเอ้ยน้ำตามันซึมมันไหล เราอดใจไม่ได้ เราอดไม่ได้จริงๆมัน เมื่อเช้าเดินไปก็เอายาไปให้กินเนาะยาแก้ไข้กับแก้อักเสบไปให้กินให้น้องกิน แต่เราไม่รู้ว่าน้องเป็นหัดไง แต่ปกติถ้ามันถ้าน้องเป็นหัดเป็นหวัดหรืออะไรอ่ะเราจะรู้ว่า เพราะว่าน้องเขาจะมีน้ำตานะ แต่นี่เขาไม่มีน้ำตาไหลอ่ะ แล้วก็ เขาไม่ท้องเสียไม่อะไรเลยอ่ะ เราก็ว่าเขาเป็นเนี่ยไข้อย่างเดียว เราก็เอายาแก้ไข้ให้กินนะยาแก้ตัวร้อน เราก็เดินไปให้เขากิน พอไปตรวจจริงๆน้องเป็นหัดเต็มเลยพี่น้อง เป็นหัดเต็มเลยแม่แม่ เต็มเต็มเต็มอะไรนะเต็มอ่าที่วัดอ่ะอ่าไม่ได้ครึ่งไม่ได้อะไรนะ นั่นแหละ คุณพ่อก็เลย โทรถามอ่าท่านอ่าเราก็ส่งผลตรวจผลอะไรไปให้คุณพ่อดูเนาะ คุณพ่อท่านบอกว่าให้อยู่เลย อ่า คุณพ่อก็ ก็ขอให้คุณพ่ออายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้าเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ เฮงเฮงปังปังๆเนาะ พ่อทำมาเท่าไหร่ก็ขอให้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อคุณพ่อเด้อแล้วก็วางมัดจำไว้พัน พันเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูก่อน ระวางมัดจำ ที่โรงพยาบาลตัดไว้ มองเห็นไหมเนาะเดี๋ยวนะเอาใหม่ก่อน เออ อยู่ไหนล่ะ โถเอ้ย มันไม่โฟกัสอ่ะ เออ นี่ พันหกร้อยสี่สิบ นี่จ้ะ เรามัดจำ พันหกร้อยสี่สิบบาท แล้วเราก็ซื้อยา ซื้อยาก้างปลามา หลอดหนึ่ง สาม สามร้อยหกสิบบาทเนาะ ทั้งหมดมันสี่ร้อยคุณหมอลดให้สิบเปอร์เซ็นต์เหลือสามร้อย เหลือสามร้อยหกสิบบาท ก็ เป็นทั้งหมดก็ สองพันพอดีที่คุณพ่อเขาท่านโอนโอนเข้ามาให้ให้พาไปหาหมอเนาะ อ่า ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อเด้อจ้าเด้อ คุณพ่อที่เมตตาเนาะเมตตาสัตว์ ท่านเห็นท่านก็คงจะ อ่า ดูไม่ได้อะเนาะทนไม่ได้เนาะอย่างเรายังทนไม่ได้เลย แต่ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อเราหนังเมื่อคืนนี้เราช่วยไม่ได้ เมื่อคืนมันดึกแล้ว เขาออกมาให้เราเห็นมันก็ดึกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง คุณพ่อบอกให้ไปหาตามป่านะ ขอโทษนะพ่อเดี๋ยวจะพาพ่อไปดูว่ามันป่ามันรกขนาดไหนเราหาแล้วเราบุกไปแล้ว มันจะเข้ามุดเข้าไปบ้านโน้นบ้านนี้นะพ่อ เราก็ไม่สามารถที่จะก้าวล่วงอ่าไปหาบ้านพ่ออ่าข้ามไปอีกบ้านหนึ่งได้เนาะ บ้านป่า อ่าเดี๋ยวจะพาพ่อไปดูเนาะ ว่า เราไปหาแล้วเราพยายามแล้ว แต่ว่ามันจะข้ามไปอยู่บ้านไหนมั่งแค่นั้น อ่า มาทางนี้ก่อนนะ ป่าหลังบ้านเขานะพ่อนี่ก็เป็นป่าหมดเลยนะ อันนี้ป่าหมดเลยนะพ่อ อันนี้เป็นป่าหมดเลยเนี่ย อันนี้ อันนี้ก็เป็นป่าหมดเลยนะ เนี่ย ป่ารกทึบนี่จ้ะ มองอะไรไม่เห็นเลย นี่จ้ะ ส่วนมากแมวเขาจะเข้ามาตรงนี้กันแมวจรเขาจะอยู่ตรงนี้กันจ้ะนี่ นี่จ้ะพ่อ นะ นี่เราก็พยายามหาแล้วนะพ่อเข้าทุกทางแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวอีกป่านู้นเดี๋ยวจะจะทำอีกคลิปหนึ่งนะพ่อนะ อ่า นี่แหละบ้านหลังนี้แหละพ่อ แล้วก็อีกอีกอีกหลังหนึ่ง อยู่ข้างใน เดี๋ยวเดินไปดู ในบ้านเราเป็นมันเป็นชุมชนจ้ะ อันนี้ก็เป็นของแมวจร ต้องมาให้เขาอีกเวลาตอนเย็นจ้ะนี่เป็นของแมวจรนู่นอีกอยู่ปากซอยนู่นอีกจ้ะ อ่า นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่เขา ปีนเข้าไปเนาะ นี่ก็ทางที่เขาเข้าไปบ้านหลังที่พาไปดูนะจ๊ะเนี่ยเขาก็จะมุดไปนี่แล้วไปนู่นเลยทะลุบ้านหลังโน้นเลยจ้ะนู่น ที่เห็นต้นไม้เขียวๆอยู่นั่นจ้ะ อ่า นี่ นี่อีกบ้านหลังหนึ่ง ที่เขามุดเข้าไปเนาะอ่า นี่ นี่